สวัสดีครับ ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเป็นคลิปหมูกระทะในตำนานแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตพาเพื่อนๆหลงทางมาเจอทางตันกันก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก คิดว่าคนที่ใช้ Google Map ก็คงจะเคยเจอประสบการณ์นี้เช่นเดียวกับทริปของพวกเรานะครับ ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคมาแค่ไหน แต่เมื่อเราถึงจุดหมายปลายทาง หน้าตาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้แหละครับ จุดเริ่มต้นของทริปนี้ก็อยู่ที่พวกเราไปจองรถ Ford Everest เพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ แล้วเราก็มีแผนการที่จะท่องเที่ยวกันเป็นทริปครอบครัวเล็กๆของพวกเรา ขอลองของเตะซะหน่อย ดูสิจะเป็นยังไง ว้าว ได้ผลไว้ขึ้นจริงๆด้วย ลองเตะปิดอีกรอบละกัน ลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะลองส่องดูก่อนละกัน แล้วก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับ เจอกันที่กรุงเทพรับลูกสาวจ้า
5 องศา
คือ สผอเขาค้อ
โอเค
เข้าเขตเขาค้อมาได้สักระยะหนึ่ง
ถ้าไม่หนาวนะโอ้ย
เราก็มาเจอทางตัน เอาแล้วไง Google Map พาพี่หลงทางซะแล้ว หลังจากทำตามคำแนะนำ เราก็มาถึงจุดเช็คอินของเขาค้อจนได้หลังจากนั้นเราก็แวะเก็บภาพความประทับใจไว้เป็นที่ระทึก และแวะรับประทานอาหารที่ร้านมีชื่อแห่งหนึ่งที่เขาค้อ ก่อนที่เราจะได้เดินทางเข้ายังที่พักกันต่อไป
หูอื้อหูอื้อ
ตรงนี้แตะเบรกหน่อยทางโค้งเสียว เฮ้ยดีดีดี แล้วเราก็มาถึงซอยเข้าที่พักแล้ว แต่อย่าดีใจไปนะ มัน มี ทางหลอกด้วย แล้วเราก็ลองเข้ามาทางนี้ อ้าว ถึงที่พัก ใช่เลย บรรยากาศดีมาก นี่ก็ มองเข้าไปนะข้างในนะครับ อันนี้เรากำลังเดินไปที่พักของเราก็จะเป็นโดม นี่ดูบรรยากาศสักก่อน นี่ตอนเย็นๆ
นั่นพอหนุ่มมาปั๊บก็ขี้ปุ๊บเลย
พี่
ถ่ายแล้ว
อ่ะไปทานพี่เอามาใหม่พี่ต้องอยู่หลังแม่จะได้บางๆผอม
ไปไกลๆดิไปไกลๆอย่างนี้
ใกล้ๆๆๆจะได้ตัวผอม
แล้วเราก็ เซลฟี่ กันตามประสา สุดๆไปเลยจ้า แล้วก็ถึงเวลา อาหารมื้อเย็น นะ อันนี้ก็เป็นบาร์บีคิว เช็คเช็คจ้า ก็เริ่มโพเพ ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าแล้ว อากาศช่วงนี้ก็เริ่มหนาว เริ่มเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด
จัดบาร์บีคิวไปก่อนเลยนะครับนี่ดูหน้าคนย่างสักก้อน
อู้ยังไม่สุกหรอกมั้ง
ย่างหรอก
ยัง
ยังข้างในมันยังไม่สุก
ยังไม่สุกลูกเกี๊ยว
ย่างไปนานๆเลย
หนูต้องกลับค่อยๆค่อยๆกลับลูกยังไม่สุก
มาเอา อร่อยไหมแม่ อร่อยเหรือจะแม่จ๋า อร่อยจังเลย
ก็บรรยากาศ นะตอนมืด นะ ประดับด้วยไฟ อันนี้ก็มองไปที่จุดเช็คอิน แล้วก็ บรรเลงเพลงกล่อมกันนิดหน่อย นะกับหมูกระทะ แล้วก็สภาพ นะหลังจากที่เรากินหมูกระทะในตำนานกันเรียบร้อยก็จะเป็นอย่างที่เห็น หลังจากที่เราซ้อมกินกันมานะก่อนที่จะนะมาทริปที่เขาค้อเนี่ย นะ บ่อยมาก นะแทบทุกวันเลยก็จะว่าได้ แล้ว เราก็ได้เจอกับหมูกระทะในตำนานจริงๆ สรุปตอนเช้าเราก็ตื่นเต้นมากกับหมอกที่แบบโอ้โหครอบคลุมที่พัก แล้วเราก็มาเดินเล่น อันนี้วิว 360 องศา เป็นหมอกที่แบบ เราก็ไม่เคยเจอนะ เด็กๆตื่นเต้นกันอย่างมาก
พ่อ
เป็นบรรยากาศที่น่าเดินเที่ยวจริงๆครับ
มันพูดไม่ออกหนาวมาก หนาวสุดๆ เราจะไปไหนกันคะพ่อ แล้วทำไมไม่ใส่ฟันมาล่ะ
ออกกูเวน พูดทำไมเสียงดัง
แล้วก็บรรยากาศการรับประทานอาหารเช้า เป็นอะไรที่เปลี่ยนรสชาติหลังจากที่
อาหารเช้าเต็มโต๊ะเลยจ้าไม่รู้ตะคริวกันขนาด
ฉลองหมูกระทะกันมา ก็มีอะไรแปลกใหม่ให้เราได้รับประทาน อาหารก็อร่อยมากๆ หลังจากนั้นเราก็เดินทางออกมาจากที่พัก เพื่อที่จะแวะยังจุดชมวิวต่างๆ ที่เขาค้อ นะ ก็จะมีพวก ไร่สตรอเบอรี่ เนาะแล้วก็ จะเป็นจุดชมวิว อีกจุดหนึ่ง นะ ที่แบบสวยงาม แล้วก็ได้บรรยากาศมากๆ ลมแรง แดดก็แรง แต่ก็ลมก็เย็น หนาวเย็นพอสมควร ล้อมล้อมไปด้วยบรรยากาศของเขาสลับไปสลับมา
ใกล้กับดวงอาทิตย์มากเลย
ก่อนที่ เราจะเดินทางต่อไป ยังจุด
สุดยอด
เช็คอินจุดใหม่ก็คือ
ลงนะ โอ้ย
นะไปที่ กังหันลม
ให้มาอยู่ที่นี่มาอยู่ไหมคะ
ไม่ครับ
ทำไมล่ะคะ
กลางวันร้อนชิบหาย
กลางคืนล่ะคะ
เย็นเกือบตาย แข็งไปหมดเลยปากเปิดตับไตไส้พุงงอเลย
งอเลยลูก
ทิ่มไม่เข้าอ่ะ
ที่ไม่เข้า
พอเข้าไปดึงยังไม่ออกอีก ไขมันมันแข็งตัว
เออก็เห็นอยู่อ๋อ
ครับเมื่อวานตอนมานี่ 11 องศา ฟาเรนไฮต์
โอ้ my god
ไม่ใช่
โอ้ my god
โอ้โหมันโค้งน่ากลัวมากเลย
หักโอ้โค้งน่ากลัวมากเลย
ครับ
แค่สองทางนะ
เออก็มันอยู่บนเขาไงลูก
มันเขาไง
ก็เราลงไปว่าโอ้เอา EV มา 4x4 มาระบบเป๊ะ
โอ้ my god
เป็นรองเท้า
ไปทางไหนวะ
เออ
ไปทางไหนอะ
พ่อ
ซ้ายขวา
แผนที่ก็
พ่อ
ฟังอยู่หรือเปล่า
นี่
no no no
นี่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 ทางนี้ทางนี้
พ่อขวาขวาขวา
พี่กูพ่อพี่
มา
ค่ะทริปนี้ค่ะ
ทริปนี้
หลงกันเป็นว่าเล่นค่ะ
ทุ่งกลางหางลมสอง
มันต้องใช้เนยเค็มอ่ะ
อืม
อืม เนยที่ทำขนมแหละเนยเค็ม
อืม
นมเนยอันนี้ก็อร่อยนะ
ก็พอ
ใช่ใช่ต้องใช้เนยเนี่ยอร่อยเนยพ่อไม่ค่อยอร่อยมันเข้มเกินไป
อืม อืม ต้องไปซื้อเอาเดี๋ยวหนูไปดู
ดูอีกแล้วเหรอ
มีพักน้ำเครื่อง
พอแล้ว
สตรอเบอรี่8,080
ดื่ม ดูกลางเต็นท์นอนกันอย่างนั้น
เนาะ กลางเต็นท์อยู่บนเขา
ที่พักอันนี้หนูก็ดูไว้
นะ
แต่มันมีเหลือแต่แบบเต็นท์
ใช่แบบเต็นท์นี้ไม่ไหวแล้วมันห้องน้ำมันต้องเดินไป
ใช่ลำ
ห้องน้ำรวมส่วนมากอะหาห้องน้ำ
มาถึงอย่างทุ่งกังหันลม เราก็นั่งรถที่ทาง สถานที่จัดไว้สำหรับการนั่งเข้าไปชมวิวด้านในนะครับ ก็จะผ่านร้านค้าซึ่งขายของฝากของที่ระลึกต่างๆ
เออ iPhone Pro Max ค่ะก็เหมือนมีกล้องแล้วจริงๆดียิ่งกว่ากล้องอีกสวยกว่าเยอะเลย
แดดก็แรงนะครับ แต่ว่าลมก็เป็นลมหนาวอะครับ ลมหนาวหนาวเย็นเย็น
ค่าเข้าชม 20 บาท
ก็จะมี จุดให้เราได้ถ่ายรูปได้เก็บภาพความประทับใจต่างๆพอสมควร
พลาดแล้วเอาชุดมาน้อย เอาไว้รอบหน้านะลูก
ปีหน้า
ปีหน้า
ลูกใหญ่มาก โอ้โหแม่ชอบไม่ใช่เหรอ
เออ อุ้ยลมเย็นมาก
กางเต็นท์ บริการนักท่องเที่ยวสำหรับคนที่อยากจะมากินบรรยากาศกับลมหนาวในยามค่ำคืน
อ้าวสวยมาก
เราก็ถึงจุดที่ รถจะจอดแล้วที่เหลือก็จะเดินชม
ดอกลาวเวงเล่
ก็จะมีส่วนที่เป็น นะฮะไร่องุ่น
ได้องุ่น
สด แล้วก็บรรยากาศทุ่งกังหันลม อันนี้ก็เป็น ส่วนของสตรอเบอรี่บริการให้เก็บแล้วเราก็เดินทางกลับ นะครับหลังจากนั้นเข้าไปอีกรอบหนึ่งด้วย ATV เอ๊ะทำไมไม่ขี่มาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย <laughs> โอ้โหซิ่งกันหัวฟูเลยจ้ะ สุดยอด นี่ดูสักก่อน มิดไมค์เลยจ้ะมิดไมค์ โอเคเดี๋ยววน ก็มาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือวัดผาซ่อนแก้ว ก็ต้องเดินจอดรถแล้วก็เดินไป ด้านบน นะเป็นที่ประดิษฐานของ พระธาตุผาซ่อนแก้วนี่ก็เป็นจุดเช็คอินลงทะเบียน นะ
ไหนว่าเครื่องแรง
แล้วเราก็เดินกันขึ้นมา สรุป หมดแรงหอบก่อนนะ
ไหนว่าใส่ไอ้ลูกโตมา
เห็นแล้วลูกเห็นแล้ว
3 4 3 4
แล้วก็มาถึงด้านบนนะด้านหน้า หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปยัง
กล้องอ่ะ
จุด
ขยายเข้าขยายออกได้แบบ
พัก อีกคืนหนึ่งของเรานั่นก็คือ
แบบแล้วกล้องสวยเลยนะ เนี่ยถ้า
ภูทับเบิก
มันจะแบบเบลอๆหน่อยไม่ค่อยคมอ่ะอันนี้ภาพคมมากในโฟน
ในช่วงของการเดินทางเราก็จะเห็นวิว
iPhone กันน้ำจะ
ของภูเขาสลับไปมา กับทางโค้ง ที่เยอะมากขึ้นเขาลงเขา
เท่อะ โค้งวับวับ
กับบรรยากาศที่สดชื่นมากๆเลยครับ
อยากจะเหยียบสัก120เนี่ยใช้โฟร์วีลเลย
10 4 10อะไรอ่ะ ทำไมหนูเห็นรถ
รถพ่วงมันก็มีแต่หัวมัน ตรงตัวพ่วงมันไม่ได้นี่หรอก
ก็เริ่มเข้ามาสู่เส้นทางที่จะขึ้น ไปยังภูทับเบิก นะ ก็ ยังเป็นทาง สองเลนรถสวนกันก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ ว่านอกจากทางเป็นสองเลนแล้วเราก็ยังต้อง มีทางคดเคี้ยวนะขึ้นเขาลงเขา ตามลูกเนินต่างๆเป็นระยะเวลาหลายสิบกิโล แล้วก็ เราก็มาใกล้ที่จะถึงที่พักของเราแล้วนะครับตอนนี้
360 องศาเราหมุนกันแม่
แล้วเราก็มาถึงที่พักของเรา ตามปกติครับ 360 องศาหมุนกันไป ให้ทุกท่านได้ชมวิวอันนี้